To the dark side. Falling to the dark side.
เราต้องไปเรือตรงไหนอ่ะ
น้ำค่ะเพราะว่าปลาสามารถกัดได้นะคะ และสำหรับผู้ใหญ่ให้ยืนขึ้นบนเรือเพื่อรักษาสมดุลของเรือนะคะ ตลอดการเดินทางสามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ตลอดเลย หากมีคำถามสงสัยสามารถสอบถามได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในแทงที่ใหญ่ที่สุดในซีไลฟ์กรุงเทพเลยค่ะบรรจุน้ำทะเลจริงกว่า 3 ล้านลิตรเลย น้ำทะเลเนี่ยเรานำเข้ามาจากแสมสารชลบุรีนี่เอง เรือจะชนหน่อยนะคะขออภัยด้วยค่ะ
ปลาตัวใหญ่มากเลย
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเคยลงไปเดินที่อุโมงค์กันมาหรือยังคะเคยแล้วนะคะยังไม่เคยนะคะ ในอุโมงค์เนี่ยจะเห็นปลาทั้งหมดจากในแทงนี้เลย แต่จะมีขนาดเล็กลงกว่าตรงนี้เนี่ยประมาณ 30%เลยค่ะ มีฉลามด้วยฉลามที่ใหญ่ที่สุดในแทงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตรงนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรบ้าง โดยมีตัวหนึ่งค่ะชื่อว่าฉลามยักษ์ ใกล้ๆเรือเราเลยค่ะด้านนี้เลย หน้าตาคล้ายๆกับฉลามเลย เขาชื่อว่ากระเบนฟันเลื่อยค่ะหรือว่า หางยักษ์นั่นเอง เป็นปลากระเบนค่ะ เป็นกระเบนตัวนี้ มีที่ปลาเต็มไปหมดเลยปลาตรงนี้ชื่อปลาที่ดังไหนสีน้ำตาลค่ะ อ่า อะไรนะคะ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะมีกระเบนตัวหนึ่งเข้ามาใต้ท้องเรือเลยใต้ท้องเรือเลยค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ ใช่กระเบนลายเสือดาวค่ะ มีพี่ปลาด้วยพี่ปลาหางสีเหลืองลายผ้าสีดำตรงนี้ชื่อว่าปลากิงกอง
ปลาที่
ใช่หรือว่าปลากระพงเหลืองนะคะจะอยู่ในหมวดของปลาทูน่าเหมือนกันเลย ใช่ที่ปลาตัวโต ตรงนี้จะอยู่ในระดับความลึกที่4 เมตรนะคะ
สีเขียวไปไหนอะลูก
เต่าอยู่อีกแท้งนึงค่ะ
คุณปลากระเบนว่ายกระเบน
โอ้มีกระเบนด้วยกระเบนกำลังเข้ามาเลย
โอ้คุณปลาฉลามคุณฉลามไปแล้วตัวเบลอเลย
ตัวไหนเอ่ย หน้าตาเป็นยังไงคะโอ้มีฉลามเข้ามาด้วย
ทำไม กระเบนตัวนี้หางเป็นหางเหรอคะ
กระเบนนกค่ะคุณลูกค้า
จะไม่มีหาง
ค่ะ
จะไม่มีหาง
ไม่มีหางค่ะเป็นเพราะว่าเขาน่าจะตีกันในแท้งค่ะแล้วหางเขาก็เลยหายไป ตัวนี้อยู่ในนั้นแล้ว มีฉลามเข้ามาด้วยฉลามคีบได้
ระวังนะ
มีฉลามอยู่สามสายพันธุ์ค่ะฉลามครีบด้านฉลามหัวดาวแล้วก็ฉลามเสือทรายค่ะ เสือทราย เสือทรายค่ะในทรายใช่ค่ะ
คุณฉลามมาโชว์ตัวบ่อยมาก
มีฉลามโชว์ตัวอยู่ด้านโน้นเลยค่ะ
ดูก็อยู่ในแทงนี้เลย
เดี๋ยวเรามาดูพี่ฉลามกันดีกว่าว่าตรงนี้จะเจอฉลามอะไรบ้างนะ
เที่ยวมากี่รอบแล้ว มีมาตัวนึงแล้วไก่
ปลาด้วยปลาตรงนี้ชื่อปลากระพงตาทองค่ะ ตรงนี้ข้างบนค่ะเป็น บ่อพักอนุบาลของสำหรับสัตว์ที่ป่วยอยู่นะคะเราจะมีการคัดแยกเขาค่ะ แล้วก็เห็นที่เป็นแท่งสีขาวๆด้านหลังนะคะจะเป็นระบบบำบัดน้ำของที่นี่ค่ะ
นั่งไปแล้ววันนั้น วันนั้นที่เรามาแล้ว2 วันที่แล้ว เออไม่เป็นไรเราก็สลับไปเรื่อย
ตัวเล็กดูที่ปลากันดีกว่ามีปลาอยู่ด้านหลังด้วย
ฉลามทองค่ะ
ปลาเต็มไปหมดเลยปลากระมงตาโตนะคะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ฉลามเข้ามาอีกรอบนึงแล้วฉลามครีบดำ เห็นเขาตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยแต่เขาร้ายไม่เบาเลยนะคะฟันเขาเนี่ยในปากของเขาเนี่ยมีความแหลมคมมากเลยค่ะเป็นฉลามขาวเลย ไกลๆเลย ใช่แล้วค่ะ ในแทงนี้เนี่ยมีเต่าอยู่3ตัวเลยค่ะดูฝั่งนี้ได้นะคะ ด้านหลังจะมีกระเบนโลนิงเข้ามาด้วยค่ะ ตัวเล็กดูด้านหลังได้นะ โชว์แรกของวันนี้นะคะจะมีที่ 11:15 ค่ะจะเป็นโชว์ให้อาหารเพนกวินนะคะแล้วก็รอบเที่ยงจะเป็นให้อาหารตัวนาคค่ะจะอยู่ติดๆกันเลย อยู่ปลายสะพานไม้นะคะ